ว้ายว้ายไก่จิก
เออตัวลืมบอกตัวนี้จิก
โอ้ วันนี้นะครับเชฟน่านพาทุกคนนะมาใต้สุดแดนสยามนะครับที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานั่นเองนะครับมาตามหาสุดยอดวัตถุดิบที่เรียกว่าตามหามานานเลยนะครับกับไก่สายพันธุ์เบตงนั่นเองนะฮะจริงๆแล้วได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันมานานเลยนะครับว่าไก่สายพันธุ์นี้นะมีรสชาติพิเศษนะหนังกรอบที่สำคัญคือเนื้อแน่นแล้วรสชาติเข้มข้นมากๆนะครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปรู้จักไก่สายพันธุ์เบตงที่เรียกว่าครบทุกมิติกันเลยนะครับทั้งสายพันธุ์แท้เป็นยังไงการเลี้ยงดูเป็นยังไงนะครับจนไปถึงเรื่องของเมนูอาหารที่ใครก็ตามที่มาเบตงต้องห้ามพลาดนะครับนั่นก็คือไก่สับเบตงนั่นเองนะฮะบอกเลยว่าเพื่อนๆต้องติดตามตลอดเลยนะครับตามมาเลยนะครับ อุ้ยชนปาด และนี่นะครับก็คือไก่เบตงสวัสดีครับพี่แรกสวัสดีครับนี่นะครับพี่แรกเจ้าของฟาร์มธนากรนั่นเองนะครับนี่ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นไก่เบตงสายพันธุ์แท้คัดพันธุ์อย่างดีครับ
ถึงว่าดีหน้าตาดีมากๆเลยอ่ะปกติผมเห็นไก่เบตงบางทีมันจะแบบขนไม่เต็มบ้างอะไรบ้าง
ตอนเล็กๆเขาจะไม่ค่อยมีขนครับ แต่ว่าพอโตขึ้นเราเลี้ยงอย่างดีขนก็จะงอกสวย อันนี้ตัวเมียครับประมาณห้าเดือนครับ ประมาณสองกิโล
แล้วตัวผู้เนี่ยตัวผู้เห็นชัดเลยมีความตัวใหญ่กว่าตัวเมียเยอะเลยครับพี่แรก
ครับ
ตัวผู้เนี่ยมันจะมี หงอนใช่ไหมครับ
ครับหงอนจะสวย
หงอนจะสวย
หงอนจะเป็นกรงจักรสีแดงสวยติ่งหูแดง แล้วลักษณะของเขาปีกสั้น
แล้วก็หาง
หางกุดแล้วก็ลักษณะห้าเหลืองก็คือปากเหลืองขนเหลืองขาเหลืองเล็บเหลืองแล้วก็หนังเหลืองขนจะสีเหลืองทองอลาม
อ่ะ ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยมีไก่เบตงที่ชนะ รางวัลแบบ ตัวผู้ชนะประกวดด้วย
ก็ตัวตัวนี้ครับ
ตัวไหนเอ่ย เดี๋ยวเราต้องต้องคุยกับเขานิดนึงก่อนว่า เราไม่ได้จะมารับรับประทานเขานะฮะตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์เราก็จะเก่งๆนิดนึงเวลาจับไก่เป็นๆตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่ชนะการประกวดเมื่อปีปีปีไหนครับ
ปีปีที่แล้วปีสองห้าหกห้าครับ
อ๋อนี่ชนะเลิศนะครับบอกเลยลักษณะหงอนเนี่ยสวยมากนะครับเขามีหน้าที่ผสมพันธุ์เท่านั้นนะครับขนเขาเอ่ยลักษณะที่เป็นปีกสั้นขนไม่มีเนี่ยแล้วก็หางกุดเนี่ย แล้วก็ตัวลักษณะห้าเหลืองเนี่ยจะครบหมด
ครับครบหมดเลยครับ
ครบหมด แต่ว่าไก่เบตงจะได้ลักษณะที่ดีเป็นพันธุ์แท้ไม่ใช่แค่พ่อพันธุ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูแม่พันธุ์กันดีกว่าตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ที่เราเมื่อกี้เราทักทายไปแล้ว ลักษณะเขาเป็นยังไงครับ
ไก่เบตงตามลักษณะสายพันธุ์เขาเป็นไก่ที่ว่า มีความระวังตัวครับเขาขี้ตกใจจะอยู่ไม่ค่อยนิ่ง แล้วลักษณะลักษณะของตัวเมียก็คือจริงๆก็คือลักษณะเหมือนกับตัวผู้หมดเลย
ก็คือมีห้าเหลืองเหมือนกัน
ห้าเหลืองแล้วก็มีหงอนก็
แต่งอนเขาจะเล็กกว่าตัวผู้เยอะเลย
หงอนใช่แค่แค่เล็กกว่าและส่วนเนื้อเขาก็จะมีความละเอียดกว่าตัวผู้หน่อยหนึ่ง
อืมถามเลยในฐานะคนที่เพาะพันธุ์ไก่เนี่ยไก่เบตงแท้ๆไก่เบตงเนี่ยอร่อยที่สุดเมื่อไหร่
ถ้าตัวตัวเมียก็ช่วงที่เริ่มไข่ใบแรกครับ
คือไก่สาว
เต็มเต็มสาวก็ประมาณห้าเดือนครับเนื้อเนื้อไก่เบตงนี้มันจะนุ่มไม่เหนียวแล้วก็เส้นใยมันจะละเอียดแล้วก็มันจะไม่มีไขมันระหว่างหนังกับเนื้อของมัน
อ่า
มันจะมีคล้ายๆเป็นใสๆคล้ายคอลลาเจนนะครับหนังเขาจะเหลืองแล้วก็มีความหนึบกรอบครับมันจะอร่อยมากนะครับ
แต่ก่อนหน้านั้นนะครับเราไม่ได้กินนะนี่เป็นแบบแม่พันธุ์นะครับเราต้องเก็บเขาไว้นะครับจะได้มีลูกไก่ พันธุ์เบตงที่แบบแข็งแรงต่อไปนะครับเดี๋ยวข้างในมี วิธีการเลี้ยงเป็นเป็นเป็นโรงเรือนอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ได้เชิญเลยครับ
พี่แรกพาเขาไปดูหน่อย
ลูกไก่เบตงแรกเกิดนะครับ
อ๋ออันนี้เพิ่งฟักจากไข่เหรอ
ครับเพิ่งฟักออกมาประมาณสี่วันครับ
หลังจากฟักก็จะอยู่ในห้องนี้ก่อน
ครับเพื่อเพื่อความอบอุ่นเพราะเบตงอากาศจะหนาว
ใช่เขา อ่า
ถัดไป
เนี่ย
นี่ครับเป็นไก่ลูกไก่อนุบาลไอ้ตรงนี้หนึ่งหนึ่งเดือนครึ่ง
อันนี้ สังเกตว่าเขาไม่ค่อยมีขนนะครับ
ครับขนเขาจะ
อ๋อ
เขาจะผัดขนลูกไก่ออกแล้วก็ขนขนจริงของเขายังงอกมาไม่ทันเป็นลักษณะของพันธุ์ของเขาโดยเฉพาะ
ขนไก่ขนจริงอ่ะ อ๋อ แล้วความยากของการเลี้ยงไก่ตอนช่วงอายุประมาณนี้มันเป็นยังไงครับ
ก็ ก็เรื่องไม่มีขนเนี่ยครับมันทำให้ไก่เขาหนาวพอหนาวแล้วบางทีอาจจะมี สุขภาพไม่ดีเป็นโรคอะไรได้
เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องคอยดูแลเขาเป็นเอาวิกฤตของเขาเลย
ช่วงที่วิกฤตวิกฤตของเขา
คอกนี้ตอนนี้เขากี่เดือนแล้วครับผม
อายุสองเดือนครึ่งครับลักษณะของเขาก็ไม่ช่วงนี้จะไม่มีขน
สองเดือนครึ่ง อ่า
แล้วก็ปีกกับหางก็ไม่มีแล้วเขาก็ขี้เล่นทั้งวัน
แต่ดูเขาแข็งแรงนะ
ครับแข็งแรงขาเขาจะแข็งแรงกว่าไก่ ทั่วไปครับเพราะปีกชดเชยปีกที่ว่าไม่มี
อ๋อ คอกถัดมาอันนี้กี่เดือนแล้วครับ
อันนี้อายุสามสามเดือนครึ่งอะครับประมาณโลโลครึ่งครับ
ต้องบอกทุกคนอย่างนี้นะครับปกติเนี่ยไก่พันธุ์ไก่เนื้อที่เขาเลี้ยงกันเนี่ย สี่สิบห้าวันก็ได้โลครึ่งแล้วแต่สายพันธุ์เบตงเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นไก่ที่มีความแบบวิ่งเล่นชอบวิ่งเล่น active มากแล้วก็เป็นสายพันธุ์เฉพาะของเขาด้วยทำให้แบบเขาโตช้านิดนึงกว่าจะสะสมเนื้อสะสมอาหารเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะได้หนึ่งกิโลครึ่งใช้เวลาถึงสามเดือนครึ่งเลย หลังจากคอกนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอาไปขุน
ครับ
ขุนต่อแล้วเพื่อที่จะให้เขาขนออกสวย
ให้ขนขนเต็มเนื้อเต็ม
เนื้อเต็มขนเต็ม ไปดูฝั่งนู้นกัน โซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่ ไก่อายุประมาณ สี่ ห้า ห้าเดือน ห้า หก เดือนแล้ว ก็จะมีการแยกกรง
ครับแยกกรงเพราะว่ามาทำเนื้อให้มันสวยขึ้น อ่านี่เป็นพ่อแม่พ่อพันธุ์ครับ
อ๋อนี่คือคัดเลือกมาแล้ว
ใช่ครับดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลอาหารแล้วไม่ให้เยอะเกินด้วยเดี๋ยวเขาจะอ้วน
ว้ายไก่จิก
เออตัวลืมบอกตัวนี้จิก
โอ้
ตัวตัวนี้ตัวจิก
แล้วตัวนี้จะฝั่งนู้นจะเป็นแม่พันธุ์อ๋อ
เป็นแม่พันธุ์ครับ
แล้วผมถามถามพี่แรกนิดนึงว่า ไก่เบตงเนี่ย จำเป็นต้องเลี้ยงที่เบตงเท่านั้นไหม
จริงๆไก่เบตงสามารถเลี้ยงได้ทั่วประเทศนะครับ
เลี้ยงทั่วประเทศเลย
ใช่ครับคือลักษณะความอร่อยมันอยู่ที่สายพันธุ์ครับ
หมายความว่าขอให้เขาเป็นพันธุ์แท้เถอะ
ใช่ครับ
เขาเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงยาก
เลี้ยง ไม่ได้เลี้ยงยากแค่เลี้ยงให้เขาเจริญเติบโตตามตามสายพันธุ์ของเขาสุขภาพดี
เขาแค่ต้องดูแลในช่วงที่เขายังขนน้อยอยู่ในช่วงเด็กใช่ไหมครับแล้วก็เขาอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยในการในการเลี้ยงเขาให้โตเต็มวัย
ใช่ใช่ครับ นานห้าใช่ ใช่
ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่พี่แรกพยายามจะเพาะพันธุ์สายพันธุ์ไก่เบตงมาเนี่ยครับอะไรเป็นความตั้งใจที่เราอยากจะรักษาความเป็นพันธุ์แท้ของไก่เบตงเอาไว้ครับ
ก็ผมก็ต้องการอยากจะปรับปรุงพันธุ์เขาให้ ลักษณะตรงตามสายพันธุ์ลักษณะดั้งเดิมของเขาแล้วก็ อนุรักษ์เขาไว้ให้อยู่คู่กับอำเภอเบตงตลอดไปครับ
เพราะว่าไก่เบตงเนี่ยมีความเอกลักษณ์พิเศษของเขาเนาะ
ใช่ครับมีความ
แล้วก็เกิดและเติบโตที่นี่เป็นสายพันธุ์ที่ถูกปรับเข้าสู่พื้นที่แล้วเรียกได้ว่าเป็นไก่ที่มีเอกลักษณ์มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะรักษาความเป็นพันธุ์แท้ของเขาไว้ใช่ไหมครับ เราก็รู้กันแล้วนะครับว่ากระบวนการเลี้ยงไก่เบตงเป็นยังไงนะครับต่อไปนะครับจะพาทุกคนไปลองชิมเนื้อไก่เบตงกันดูนะครับหลังจากที่เราสบตาน้องเขาไปแล้วนะไว้ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น เดี๋ยวตามไปชิมกันเลย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปตามหาเมนูที่ชื่อว่าไก่สับเบตงที่ร้านนี้เลยร้านบ้านคุณชายอำเภอเบตง ร้านนี้นะทำไมต้องไปร้านนี้เพราะว่าการันตีว่าเขารับไก่สายพันธุ์เบตงแท้ๆมาทำเมนูนี้เลยนะครับดูโง่เฮงก่อนนะดูโง่เฮงก่อน โง่เฮงลักษณะของไก่สายพันธุ์เบตงเป็นอย่างนี้ อ่าฮ่าบอกทุกคนอย่างนี้นะเอกลักษณ์ของ ไก่เบตงเนี่ยคือว่าเขาจะเอามาทำเป็นเมนูพิเศษคือเมนูนี้เลยเมนูเดียวซึ่งสำหรับผมเนี่ยในฐานะคนทำอาหารเนี่ยต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่จะแสดงความอร่อยของไก่สายพันธุ์เบตงแท้ๆได้อย่างแบบ เต็มที่มากๆเพราะว่ามันเป็นแค่เมนูไก่ต้มอ่ะแล้วก็ราดด้วยน้ำซอสซีอิ๊วแบบพิเศษของเขาเท่านั้นเอง ไก่จะเทสว่าอร่อยจริงต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะฮะอ๋อ วันนี้นะครับมาตามหาไก่เบตงครับพี่ก๊อฟอันนี้คือไก่เบตงมั้งครับพี่ก๊อฟ
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นพันธุ์แท้เลย
ไก่เบตงสายพันธุ์แท้เลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
สายพันธุ์แท้ๆเลย นี่ตัวนี้ตัวผู้แน่นอน
ใช่ครับ
ตัวนี้มีหงอนสวยเลยนะครับตัวที่เราสบตาเมื่อเช้าหรือเปล่าเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเมียใช่ไหมครับ
นี่ครับตัวเมียตัวเมียนี่ครับงอนจะสั้นเล็กเนี่ยครับ
อ๋อลักษณะของไก่เบตงเนี่ยพอมันพอถูกเชือดแล้วเนี่ยลักษณะเขาเป็นยังไงครับพี่ก๊อฟ
ลำคอนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยลำคอจะใหญ่
อ่า
ดูแข็งแรงครับงอนจักงอนใหญ่ครับผมหน้าอกใหญ่หน้าอกเต็มช่วงสะโพกนี้
นี่สะโพกเขาเขาแน่นเลยนะ
ดูเป็นกล้ามเนื้อแข็ง ครับผมแน่นครับผม
เป็นสไตล์ของไก่เบตง
หน้าอกหน้าอกเนี่ยครับแน่น
ตัวนี้เลย
แล้วก็จะดูเหมือนกับไก่ที่มันมันมันไม่อ้วนพีจนเกินไปอะครับผม
มีความนักกีฬานิดนึง
มัน ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยครับ
โอเคตอนนี้มีไก่เบตงแล้วแต่ว่าพอดีหาข้อมูลมาว่าจะกินไก่เบตงแท้ๆให้อร่อยอ่ะอยากจะเป็นแบบไก่สาวอะครับพี่ก๊อฟไก่สาวนี่คืออะไรอ่ะ
ไก่สาวก็จะเป็นไก่ที่เป็นไก่รุ่นนะครับไก่รุ่นก็ไก่ที่เพิ่งเริ่มไข่ ครับผมเริ่มไข่เพิ่งเพิ่งจะออกไข่
เพิ่งเริ่มไข่ ไข่แรกของเขาอะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมประมาณห้าเดือนครับผม
ห้าเดือนซึ่งเมนูในการเอาไก่เบตงแท้ๆไปทำคือเมนูอะไรสับเบตง
อ่าไก่เบตงสัตว์
เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์เบตงแท้ๆถูกไหมครับ
เป็น สายพันธุ์เบตงแท้ๆครับผม
ทำเลยครับ
โอเคครับ ในสูตรของผมผมต้มไก่จากน้ำเย็นแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆไม่ให้น้ำเดือดเลย
อ่า โอเคทำไมเอาไก่เบตงพันธุ์เบตงอ่ะมาทำเป็นเมนูไก่สับเบตง
ครับผม ก็มันเป็นอัตลักษณ์ของเบตงครับผมเป็นเป็น ของดีอย่างหนึ่งของอำเภอเบตงครับวิธีการง่ายๆของชาวบ้านที่กินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คือ
ถ้าเป็นผมคนทำอาหารนะผมว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่ทำให้เราได้รับรับรสของรสชาติไก่แท้ๆที่สุด
ก็นอกเหนือจากเปรี้ยวหวานมันเค็มก็
ใช่ไหม
รสชาติที่ธรรมชาติที่สุดของเนื้อสัตว์ก็คือว่าดีที่สุด
แล้ววิธีการต้มให้สุกพอดีเนี่ยมันจะทำให้ได้รสสัมผัสของหนังได้สัมผัสของเนื้อที่มันสุกกำลังพอดีเนี่ยอร่อยมากๆ
นี่เราก็รอประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับไก่ก็จะเริ่มลอยขึ้นมาพอเริ่มลอยก็เราต้องหาอะไรกดไว้คือการต้มไก่เนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีเป็นตะกอนที่เป็นเป็นเลือดที่มันออกมาเราต้องคอยช้อนเรื่อยๆช้อนทิ้งเรื่อยๆครับผม
แต่ว่า ครับ ช้อนฟองพวกนี้ออกใช่ไหมครับ
เพื่อเพื่อไม่ให้หนังไก่ที่มันมันลอยขึ้นมาเนี่ยติดความสกปรกครับผมอ่าใช่ครับผม
ของของพวกพวกนี้พวกฟองต่างๆ
ต้องคอยช้อนทิ้งเรื่อยๆครับ เขาต้องรีบ
โอ้ยอันนี้คือต้มร้อนๆเสร็จปุ๊บน็อกน้ำเย็นเลย
น็อกน้ำแข็ง ครับผมแล้วก็ล้างทำความสะอาดตัวเขาหน่อยครับ
พอเขาสุกเนี่ยหนังเขาตึงเปี้ยเลยอ่ะ
ลดอุณหภูมิในร่างกายแล้วมันจะช่วยทำให้หนังกรอบด้วยครับ
อ๋อ
ครับผม
เราก็ต้องเอาให้เขาเย็นจัดเลยไหมครับโอเค
ให้เย็นเลยครับ
เฮ้ยอ่ะ
ตัวเมียมันจะมีติดมันนิดนึง
หนังไม่มีมันเลยระหว่างชั้นหนังกับชั้นเนื้อเนี่ย ปกติมันจะเจอก้อนมันขาวๆของไก่นะ
ครับผม กินแล้วจะเลี่ยนครับ
ยิ่งเป็นส่วนสะโพกอ่ะยิ่งเจอเลย แต่นี่ไม่มีนะครับ เป็นไก่นักวิ่งนะ ในที่สุดนะครับ สุดยอดวัตถุดิบไก่เบตงพันธุ์แท้ๆที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ก็ลงมาอยู่ในจานให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกได้เลยถ้าเพื่อนๆติดตามตั้งแต่ต้นนะ เราจะเห็นกระบวนการสายพันธุ์ที่แท้ของไก่เบตงเป็นยังไงนะครับ ผ่านกระบวนการเลี้ยงตั้งแต่เบบีอ่ะจนเป็นไก่โตเต็มวัยใช้เวลาถึง ห้าหก เดือนกว่าจะเป็นจานนี้นะครับ และจานนี้บอกเลยว่าขอพี่ก๊อฟไปว่าแบบขอไก่สาวเหอะ ไก่สาวแบบเพิ่งไข่มาล็อตแรกเลยอ่ะจะอร่อยขนาดไหนนะครับ นี่เขาจะมีหนังที่กรอบนะครับ ระหว่างหนังกับเนื้อเนี่ยเรียกว่าไม่มีไขมันเลยนะครับ นั่นเป็นเอกลักษณ์ของไก่เบตงนั่นเอง ต้องชิมแบบดั้งเดิมอ่ะไม่ต้องจิ้มอะไรทั้งนั้นอ่ะ บอกได้เลยนะว่าถ้าใครคาดหวังจะกินไก่นุ่มๆเปื่อยๆเนี่ยไม่ใช่ สำหรับเชฟน่านนะบอกเพื่อนๆอย่างนี้คำแรกที่ได้กินนะครับรู้สึกได้เลยว่าไก่เบตงเป็นไก่ที่แข็งแรงสดชื่น มีคุณภาพมากหนังนะครับกรอบแบบที่โฆษณามาทุกประการในขณะที่เนื้อมีความเด้งสู้ฟันมันมีความเข้มข้นมันมีความเด้งที่รู้สึกถึงแบบกล้ามเนื้อของไก่ที่แข็งแรงอยู่ในนี้ เมื่อกี้ตอนนี้เราตามตามหาชิ้นส่วนที่อยู่ตรงซี่โครงที่ พี่ก๊อฟบอกว่ามันมีอยู่สองชิ้นอะแต่ซึ่งแบบ นี่ <laughs> นี่แหละ คือส่วนที่แบบมันแทรกอยู่ตรงซี่โครงด้านบนของไก่นะมีอยู่สองสองชิ้นเท่านั้นเองสองฝั่งนะครับ อือหือกรุบ มีความเนื้อไก่ผสมกลิ่นอะไรแบบนั้นอะแล้วพอมันแช่ในน้ำซีอิ๊วอะมันเลยหอมแบบใครมากินต้องแย่งกันหน่อยสำหรับชิ้นส่วนนี้นะครับบอกได้เลยอ่ะ นอกจากนั้นนะครับยังมีน้ำจิ้มให้เราเลือกด้วยนะก็จะมีน้ำจิ้มพวกสไตล์น้ำเต้าจิ้มเต้าเจี้ยวข้าวมันไก่อะไรเงี้ยนะจิ้มได้นะแล้วก็น้ำจิ้มขิงต้นหอมสับน้ำมันงาแบบนี้นะครับ แต่น้ำจิ้มที่เป็นดั้งเดิมของคนจีนที่นี่เนี่ยเขาจะกินกับซีอิ๊วกระเทียมแล้วก็พริกพริกสดสับ เราอะแน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องมาดั้งเดิม ขอแบบพริกสดอย่างนี้เลยนะ อร่อย บอกได้เลยนะครับว่า นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการตามหาสุดยอดวัตถุดิบอย่างไก่เบตงสายพันธุ์แท้ๆ แล้วก็เป็นครั้งแรกของเชฟน่านเหมือนกันนะครับ ที่ได้กินไก่เบตงแท้ๆแบบนี้นะคะเรียกได้ว่าแบบประทับใจมากๆ รู้สึกถึงเลยว่ามันเป็นไก่ที่มันเป็นพันธุ์พิเศษจริงๆนะครับ ใครก็ตามนะที่อยากจะกินไก่เบตง หรือเป็นไก่สับเบตงเนี่ยให้แน่ใจนะครับว่าคุณบอกร้านค้าว่าเลือกไก่สายพันธุ์เบตงแท้ๆนะ และหลังจากที่เราได้ดันด้นมานะครับ เดินทางผ่านหาดใหญ่เบตง ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆ สองข้างทางระหว่างหาดใหญ่จนถึงเบตงเนี่ยมีธรรมชาติที่สวยงามสมบูรณ์มากๆ วันนี้เชฟน่านพาทุกคนมาสัมผัสสุดยอดวัตถุดิบอย่างไก่เบตงสายพันธุ์แท้แล้วนะครับ ที่เหลือนะครับเพื่อนๆต้องลองมาตามด้วยตัวเองนะครับว่ามันจะเป็นสุดยอดวัตถุดิบจริงหรือเปล่า สุดยอด